อีโวต เอ เอ เบคอน เดี๋ยวดูหน่อยว่าเจอปะทะเยอะหรือเปล่าในช่วงต้นเกมนะครับ โอ้ไปโดน ซี จี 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 แทนหรือเปล่าครับ เพราะว่า ป๊อปคอร์นกับ พี ซี ลงด้านล่างนะ ก็มี ซี เอ็น จี กับ ที จี ที่ใกล้เคียงกันครับ จาวิทน็อกแรมซี่ไป JLX หยิบปืนมาได้แล้วนะฮะ โอ้แล้ว ที จี โดมครับน็อกจาวิทแล้วออกัสตรงนี้เข้ามาโดนเปิดโคโน่ใส่ครับ แล้ว KOG หลุดหนึ่งคนครับ เป็นทางด้านของ โอ้แล้ว KOG หายหมดเลยครับเหลือโอซาก้าคนเดียว อ่ะใครหลุดไปนะ หมูหวานครับ โจโจ้ตายครับ หมูหวานหลุดครับ JLX เก็บออกัสไป เป็นสองต่อสองแล้วครับตรงนี้ โปเตเต้ยังดึงขึ้นมาไม่ได้นะ ส่วนที่อื่นนี่กำลังเล่นกันอยู่ด้านล่างครับ มาดูตรงนี้ก่อน เล่นยากหน่อยครับ เป็นสองต่อสองครับ โอเค โอ จี มาถึงก็ยังไม่ทันทำอะไรเลยหายไปก่อนคนหนึ่งโอซาก้าเก็บโปเตเต้ไปครับ อยู่กันอีกสักพักหนึ่งนะไปดูตรงนี้หน่อยครับครับ ยิงกับ เอฟ เอ แล้วตรงนี้เป็น Foxy เป็น JLX เก็บไปได้ครับสองต่อสองเป็น KOG ชนะไป นี่ครับยิงกันไปคนละสองตัว
Double kill.
พี่เห็นไหมเค้กพูดเรื่อง เค เอฟ ซี ทำไมพี่ช้าจังอะช้ายังไงครับ อ่า ซี เอ็น จี เห็นหลัง เอ เอ หนึ่งคนครับ ทีมใหญ่ครับ KOG EVOS Bacon และ เอ เอ ครับ ขับรถชนอยู่เลยครับ KOG นี่นั่นแหละครับ ตามทรงแล้วต้องไปเล่นข้างล่างครับ เอ เอ กับเบคอนน่าจะเจอกันเร็วๆนี้นะ เนี่ยบ้านตรงนี้ครับบ้านสลิง บ้านฟาร์มตรงนี้น่าเล่นได้ครับ จอดพักเลยครับ จอดนิ่มๆครับ KOG สองคนนะ เหมือนได้ยินอะเหมือนได้ยินเสียงผมพูด ทีมไหนดี
อะไรพี่
ทีมไหนดี
ไม่ถึงใครพี่
เราเนี่ย เราทีมไหนดี
อืม ตรงก้อนหินไหมพี่ก้อนหินบ้านนาตรงขอบขอบซ้ายอ่ะ
เออ ตรงนี้ก็ได้เนี่ยหินใหญ่เนี่ย
หินใหญ่ใช่ใช่ตรงนั้น ยิงบนฟรี
โจนะน็อกบูโน่ไปครับแล้วคาราเมลดึงขึ้นมาได้ แล้วเป็น เอ เอ เจอก่อนเลยครับ เบคอนน่าจะรอหลอมๆแล้วแหละ ส่วน KOG ถ้าไม่กระตกกระตาก ขับรถเข้าหินน่าจะนั่งรอยาวๆแหละครับ มาแล้วครับเบคอนสามทีมยิงกันข้างบน KOG เข้าวงเถอะ ขอร้อง
New kill leader.
นั่นแหละครับขับรถต่อแล้วเข้าหินแล้วครับ เพราะข้างบนเขายิงกันอยู่แล้วนิกกี้ให้เดอะเกตเม็ดเดียวครับ โอ้โหสไลด์เข้าหินเป็นไงเหมือนเห็น เหมือนได้ยิน วอไปบอกหรือเปล่า คาราเมลอยู่นอกวงครับ โอ้แล้วหอยสั่งกับโจนะนี่ดวลตัวตัวกันอยู่หรือเปล่า คือจังหวะลงเนี่ยถ้า KOG แบ่งกันดีๆแล้ว JLX น็อกนิกกี้ไป รีเทิร์นได้คาราเมลขอดูโจนะเล่นครับเป็นสไนสองกระบอกตรงนี้ บาเลตช่ำๆเป้ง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 เอเลนเซตระเบิดอืมเห็นแล้วด้วยแล้วระเบิดสองลูกมาแล้วอืมยังทันครับ สี่ทีมนะครับท่าน เอ เอ ลงมาแล้วนะครับหอยสางโอ้โหแล้ววงกลับไปหา KOG หรือเปล่า นิกกี้ล้มลงไปแล้วนะครับ โอ้โหวง KOG เหมือนรู้อ่ะเหมือนกูรู้ว่าวงอยู่ตรงไหนไม่ใช่นะผมไม่ได้โกงนะทุกคน ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้นะ KOG ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้นะพี่เมย์สู้ๆครับสวัสดีน้องเนยค่ะ ดูดูโจนะเล่นครับเอาตัวรอดได้ครับไม่จำเป็นต้องสู้ครับ ไม่ต้องสู้สุดใจแต่นี่ไงเอาสวนคืนไปเหมือนกัน เอเลนเอเลนมาชักแม็กเป้ง เอเอตอบยังยังครับเหลือหอยสังคนสุดท้ายนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ากระสุนของพวกเขาพอเพียงที่จะเล่นหรือเปล่ากับ KOG สองคนครับโอซาก้าน็อกเอเลนไปแล้วอย่างน้อยได้แล้วหนึ่งคิวครับ แล้วหอยสังประกบกันมาโจ้นะพยายามจะยิงหลังอยู่ด้วยนะครับ โอ้แต่วงมันไกลดูครับไอวอลพอหรือเปล่านิกกี้โดนโอซาก้ายิงไปครับแล้วดูครับสองคนครับไอ้นี่ไอตัวนี้ไอสองตัวเนี้ยแก่แต่เก่าของจริงไอ JLX กับโอซาก้าครับไหวไม่ไหวแต่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เหลือเซเลบคนเดียวไม่ต้องรีบก็ได้ครับแต่ว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จะพาพังหมดเลยหรือเปล่าอือไม่โดนครับ เซเลบครับ ระวังนะพลิกได้นะโอ้โหแล้วเรียบร้อยแล้วครับเซเลบยอมตายวงครับโอ้แต่ว่า JLX เก็บได้แล้วเป็นทางด้านของ KOG แปด kill แชมป์เฉยเลยครับ
สองคนต้นเกม
มาสามคนแต่ว่าเล่นสองคนพอครับ โอ้ เหลี่ยมเตอะไอ้เท่าสองตัวนี้ แปด kill ครับที่สองเบ